ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ อีกแล้วนะครับเราพามาดูอีกแล้วนะครับ ต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับ บางคนก็ไม่เชื่อนะครับว่าตำเข้าไปนะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ลักษณะผลก็ยังเป็นอยู่เลยนะครับ เมื่อก่อนที่โพสต์ไปก็ หลายอาทิตย์นะครับหลายอาทิตย์แล้วนะครับดูนะครับ พอดีต้นนี้มันยอดตายนะครับ มันยอดตายนะครับ แล้วก็ มันก็ไม่รู้ยังไงนะครับ เขาก็มาแตกตรงนี้มาแตกก็ เอาลูกตรงนี้ สงสัยว่าต้น ผมสันนิษฐานว่า สงสัยต้นมันก็สมบูรณ์มากแล้วก็ ข้างในนี้มันก็เข้าขึ้นไปไม่ได้มันก็แตกมาตรงนี้ ไม่รู้ว่าโดนเครื่องตัดหญ้าหรือเปล่านะครับ ที่ว่าถูกตรงนี้แล้วก็มันก็ ออกมาด้านนี้เลยนะครับมันก็แปลกนะครับ นี่นะครับ เป็นพันธุ์ต้นกล้วย ไม่รู้ว่ากล้วยหินหรือว่ากล้วยน้ำว้าผมจำไม่ได้เป็นคนอื่นที่มาปลูกนะ ในมาปลูกในสวนทุเรียนที่ผมปลูกอยู่นะ พอดีหลานๆก็มีมาช่วย มาปลูกนะครับมาปลูกต้นกล้วยผมสำหรับผมก็ ปลูกทุเรียนนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ นู้นนะครับ นี่นะครับ ก็ลักษณะต้นก็สมบูรณ์ดีนะครับ บางคนเขาก็ว่าผมตำเข้าไปตำเก่งนะ อันนี้นี่ ยังไม่ตายครับอยู่ตรงนี้นะครับ ยังสมบูรณ์ดีมากนะครับ วันนี้ก็ ว่างก็เลยถ่ายวิดีโอมาดูตรงนี้นะครับลักษณะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ตอนนี้ออกยังไม่หมดทีนะครับออกลูกยังไม่หมดทีมันเป็น หลายหวีแล้วนะครับ1 2 3 4 4ชั้นแล้วนะครับนี่มันก็ออกยังไม่หมดครับ หน่อยคงจะถึงนี่นะครับ สภาพต้นสมบูรณ์มากนะครับ นี่นะครับ แปลกดีนะครับแปลกไหมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลง YouTube นะครับ ใครติดตามก็เข้ามาติดตามได้นะครับในช่องของผมนะครับ ช่อง Aduenan Vtg นะครับ ครับเดี๋ยว ประมาณอีกประมาณ ลูกโตแล้วก็ผมก็จะมา ถ่ายให้ดูอีกนะครับสร้างวิดีโอให้ดูอีกนะครับ ครับนี่นะครับ แปลกไหมนะครับ ไปดูใกล้ๆเลย ไปดูใกล้ๆเลย นี่มันนี่นะครับ มันก็แตกจริงนะครับ นี่ครับไม่ได้ตำนะครับ ผมโพสใน Facebook ที่ผ่านมาเขาว่าตำดีนะครับ ไม่ได้ตำนะครับ มันเป็นมาเองนะครับ ไม่รู้ว่ามันโดนเครื่องตัดหญ้าหรือเปล่าตรงกลางลำต้นเลยก็มันก็แตกมาทางนี้ บางคนก็ว่ามีคนระวังนะจะมีคนมาขอหวยนะครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ